สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ วันนี้เก๋จะมาสอนเรื่องอัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาค่ะ กล้าชอบกินขนมและอาหารที่มีไขมัน จนทำให้เป็นโรคอ้วนเหนื่อยง่ายและหายใจไม่สะดวก นักเรียนจะช่วยกล้าแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ ทำยังไงดีเอ่ย เก๋มีแนวทางในการแก้ปัญหามาให้นักเรียน การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ มักจะมีปัญหาเกิดขึ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเรียน ปัญหาด้านการทำงาน ปัญหาสุขภาพ ปัญหาการติดเกม ซึ่งการแก้ปัญหานั้นเป็นการนำขั้นตอนต่างๆนะคะ มาใช้ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะคะ ประกอบด้วย 4 ขั้นตอนด้วยกันค่ะนักเรียน 1. พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา 2. วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 3. ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะนักเรียน พิจารณาปัญหาวางแผน ลงมือทำ แล้วก็ตรวจสอบค่ะ ต่อมานะคะ เราไปดูนะคะสถานการณ์กันค่ะนักเรียน ให้นักเรียนช่วยครูเอกคิดหน่อยค่ะ กล้ากินขนมนะคะ และอาหารที่มีไขมันมากจนทำให้เป็นโรคอ้วนเหนื่อยง่ายและหายใจไม่สะดวก กล้าอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น นักเรียนจะช่วยกล้าแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ แก้ยังไงคะนักเรียน อย่าลืมนะคะ ขั้นตอนแรกคือพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหาค่ะ เป็นการทำความเข้าใจกับปัญหาแล้วแยกข้อมูลให้ได้ว่าปัญหาและสิ่งที่ต้องการนี่คืออะไร กล้าต้องการอะไรคะ ต้องการที่จะลดความอ้วนใช่ไหมคะ เพราะว่ากล้ามีปัญหาเป็นโรคอ้วนเหนื่อยง่าย หายใจไม่สะดวก ต่อมานะคะ นักเรียน ติดตามเพจเลยนะคะ ทำไงคะให้กล้ามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ต่อมาเป็นขั้นที่2นะคะ วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาค่ะ เป็นการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างละเอียดนะคะ 1. ดื่มนมเป็นประจำ ต่อมานะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วต่อวัน 3. กินผักและอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ 5. กล้าต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแข็งแรง 5 นะคะงดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและของทอดต่างๆค่ะ 6 ค่ะไปตรวจสุขภาพและสอบถามวิธีการป้องกันโรคอ้วนจากแพทย์นะคะ เมื่อเราวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจำได้ไหมเอ่ย 3 ค่ะลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ค่ะนักเรียนเป็นการลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้และระหว่างดำเนินการแก้ปัญหานะคะถ้าเห็นแนวทางอื่นที่ดีกว่านะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่3แล้วต่อไปเป็นขั้นตอนอะไรคะนักเรียน 4 ค่ะตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะเป็นการตรวจสอบว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยตรงกับสิ่งที่ต้องการหรือไม่นะคะ สิ่งที่กล้าต้องการคือกล้าอยากมีร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะดังนั้นนะคะลองมาดูค่ะว่ากล้าเนี่ย ผลการแก้ปัญหาเป็นอย่างไรกล้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นน้ำหนักลดลงจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพร้อมทั้งงดอาหารที่มีรสชาติหวานมันและของทอดต่างๆจงทำให้หายจากการเป็นโรคอ้วนไม่เหนื่อยง่ายและหายใจสะดวกขึ้นร่างกายกลับมาทำกิจกรรมได้เหมือนเพื่อนในห้องปกติโอ้สุดยอดเลยค่ะกล้า เรามาสรุปกันนะคะ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะมีอยู่4ขั้นตอนค่ะ 1. พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหา 2. วางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา 3. ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหาค่ะ จำได้แล้วใช่ไหมคะนักเรียน ต่อมาเรามากิจกรรมฝึกทักษะกันค่ะให้นักเรียนช่วยวิเคราะห์สถานการณ์นะคะจากภาพที่กำหนดให้นะคะแล้วอธิบายวิธีการแก้ปัญหาตามขั้นตอนที่ใช้ในการแก้ปัญหา4ขั้นตอนของเรานะคะโดยเขียนคำตอบลงในสมุดค่ะ นักเรียนดูภาพสถานการณ์สิคะโอ้โหห้องเรียนนี้เป็นยังไงคะนักเรียน มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยหนังสือก็กระจัดกระจายเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรคะ อย่าลืมนะคะการแก้ปัญหามี4ขั้นตอนของเรา ครูเอ๋นะคะมีแบบฟอร์มที่นักเรียนทำลงสมุดนะคะให้นักเรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะถ้าใครไม่มีสมุดให้ใส่ในกระดาษ A4 ได้เลยค่ะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้เขียนชื่อกิจกรรมนะคะแล้วก็เขียนโจทย์ข้อ1พิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหานะคะตอบข้อ2ข้อ3ข้อ4นะคะแล้วตอบอย่าลืมนะคะขีดเส้นใต้ทุกครั้งนะคะที่ทำงานเสร็จค่ะ พบกันใหม่นะคะ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ